ให้ดู เกือบเหยียบเนี่ยเพื่อนๆ มองไม่เห็น ตะกร้าอยู่ตรงนู้น ดอกนี้ก็สวยเนาะค่ะ ดูขาค่ะ ขาเบลอเลย น้องทากำลังมากินเลย ขอแย่งเห็ดกับน้องทากก่อน ดอกนี้ก็เลิศ โอ้ ป่านี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เขาจะสลับกันออก ตอนนี้ออกเห็ดน้ำหมาก แล้วก็เห็ดหน้าแลเห็ดไข่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเป็นเห็ดผึ้ง โอ้ดอกนี้ไม่เอา โอ้ดอกนี้ก็เลิศเลย ตามมาดูว่ามีน้องทากกินไหม เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้พวกยุงพวกแมลงมันน้อยลงอะ่ะ แล้วเก็บไปแล้วก็ตัดเลย อุ้ย นี่ยุงมันเยอะ ต้องรีบเก็บแล้วก็ กลับบ้านอ่ะ เพราะว่า ยุงเยอะ โอ้โห ดอกนี่ งามดีอ่ะ โอ้ แดงแดง โอ้ นี่อีกโอ้ ลูกใหญ่ด้วย ปกติจะเจอแต่ลูกเล็กๆ นี่เลยจ้ะ กำลังออกเลย โอ้น้องทากเต็มเลย ไปก่อน โอ้ ขาเริ่มเลย ให้ดู อุ้ยหลุด โห ดอกนี้ สวยมากๆ เดี๋ยวหลังจากเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะ Sasi จะแวะไปซื้อกุ้ง แล้ววันนี้จะทำต้มยำกุ้ง ใส่เห็ดน้ำหมากค่ะ โห เลิศ โห เดี๋ยวต้องไปปัดนี่ออก น้องทาก โอ้โห ยุงตอมแย่เลย เห็ดมันแห้ง โอ้โห เพื่อนๆค่ะดูดิ เต็มเลย <laughs> ให้น้องทากกินไป ดูกอพวกนี้สิคะ โห เลิศมาก ด้านอีก สวยไหมล่ะ ตรงด้านนู้นอีก ดอกนู้นอีก นู่นเลย อ่ะ เก็บก้อนนี้ก่อนกันละกัน เพื่อนๆค่ะ Sasi ขอเก็บอย่างนี้เนาะ สวย เพราะว่าที่รีบเก็บเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม ยุงมันเยอะ เดี๋ยวค่อยไปตัดที่บ้าน ยุงเยอะมากเลยค่ะ มาเก็บเห็ดครั้งหนึ่งอะกลับไปบ้านโดนยุงกัดทิ้ง10 ฝาตุ่มเนาะ <laughs> ไม่ค่อยจะคุ้มเลย มาเก็บดอกนี้ต่ออ๋อไปดอกข้างหน้าก่อนดีกว่า หอยทากกำลังมาเลย ขอชิงก่อน นี่ ดอกนี้เก่าแล้วไม่เอา ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกัน <coughs> อุ้ยอันนี้ขึ้นลาแล้ว เห็นไหมคะลาตรงนี้ นู้นก็ มันแก่แล้วไม่เอาแล้ว ดอกนี้ก็ มันแก่แล้ว ไปรุ่นดอกนี้ดีกว่า เอาใกล้ๆกันเลยนะ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อันนี้ก็ช้ำแล้วค่ะ เอาแต่ดอกงามๆไปกิน เห็นไหมคะ เมื่อกี้เดินผ่านมาตรงนี้แล้วรอบนึง แต่มองไม่เห็นดอกนี้อ่ะ รุ้นกันรุ้น น่ะ ได้ ดอกนี้เหมือนจะแห้งแล้วเลย อ๋อ ได้อยู่ แดดออกแล้ว ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวอีก2 วันเราก็ค่อยกลับมาดูเห็ดใหม่